Didn't even get to cross.
อู้
โอ้โอ้โอ้
ฮิลฮิลฮิล
สองมาสอง
สองตัว
กดหัวมั้งไงปะ
ไม่จะกดหัวทำไม
อะไรนะ
พอแต่
กดหัวมันกดหัวมันไง
headshot
ถ้ามันมีบ้านอีกนี่เราตายหายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวนเนี่ยก็คือเวลาเล่นคือรอสวนเดียวให้เขาเปิดจุดมาแล้วรู้จุดเขาหมด
อู้
อิดมีอิดมีระเบียง ทุกเม็ด
ไหนอะ
ไม่มันอยู่มันเนี่ยนะระเบียงระเบียงซ้ายเห็นปะ
ไหนไหน
หัวแตกตอนนี้หัวแตก
โวยเอ้ยถ้ากูอยู่บ้านแม่งตายแล้วไอ้เหี้ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ชุบให้ชุบให้เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ที่ไหนอะพี่
อยู่ดาดฟ้าเลยเอ่อแป๊บนึงนะ
มักสีมักสีมีไหม
เอ่อมาร์คสี่เอ่อ maybe maybe บ้านขวามีป่ะพี่โพขวาไกลอ่ะ
ไม่อยู่อยู่อยู่บ้านหนึ่งสองชั้นล่าสุด
บ้านขวาใกล้ไม่รู้เลย
ลาสกายมาร์ควัน
ให้เดาเลยไมคูแฮมเมอร์เฮดเชื่อเชื่อ
ใช่เหรอ
โอ้หน้ากูหน้ากูชั้นหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
กูใช้ Hammerhead แต่กูไม่ได้ใช้ไมค์ Hammerhead นะ
Wait a minute
ใช้ไมค์ติดคอเสื้อกากๆแต่มันใส่สบาย
ชุบแล้วชุบแล้ว
มันไม่ชุบมันไม่ชุบอ่ะ
น็อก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 
ก็เชื่อแบ็คเหลือบ้านอิดเหลือบ้านอิดออลลี่ออนออลลี่มาร์ควัน
โอเคโอเคมาร์ค
ไปไหนหรอวะล่าสุดอยู่ดาดฟ้า
มาร์ควันมาร์ควันออลลี่มาร์ควัน
มอปิดก่อนแล้วกัน
โอเค
เอ้า
แน่นอนแน่นอนอย่างน้อยก็ตายด้วยกัน
go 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 I cover net
ต้องฆ่าก่อนปะหรือว่าชุบได้เลย
โอ้โหลูกนี้ชัดเลยต้องฆ่าก่อนวะต้องสโมองปิดอะโอเคโอเคพี่โบโชคดี
โอ้โหข้างล่างได้
อ่าได้
เฮ้ยรอดรอดรอด
โอ้ I can cover don't worry
โอ้
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตาย
โอเค
โอ้ nourinz
มาร์คสอง
เอ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อกแล้วมันน็อกแล้วแต่ไม่ทันมันมันเหน่ไม่แม่นนั่นน่ะเฮีย
น็อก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 
ขอจำซะ
มันมาได้ไงวะแล้วมันคนละตัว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 บ้านอิดนะ
maybe.
ปรับไมค์ละ
ล่วงวะ
เสียงดีขึ้นป่ะวัน
โอ้โหโคตรดีเลยวะนึกว่าวูเยติ
กวนตีนยังวะ
ไหนอะไหนเราพูดใหม่เราพูดใหม่
ฮัลโหล
ก็ก็ดีขึ้นนะ
แล้วมันแย่แล้วไม่บอกอ่ะ
ใครไม่บอลไม่ได้บอกแย่ตอนแรกอะ
อ๋อมันไม่แย่เหรอมันแย่ปะ
มันคือมันฟังได้อะไม่แย่
โอ้ หลังบ้าน
ตะโกนบ่อยอะ
กินละ
ตะโกนแบบไม่มีสาเหตุอะ
เอ้ย
สองตัว
ตีน
โอ้
No helmet no helmet
ก็ตีนกินตีนแทนข้าวไม่ได้
second
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
เจ็บ
มีคน
โว้ว
นอกหนึ่ง สองตัว two more two more
โคตรคมเลยฉันเหรอ
สนใจไหม
ใจอะไร
บุรีรัมย์โซฟิยา
Wait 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 wait
คุยไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
มันสื่อสารยากขนาดเมื่อกี้จะบอกเขาว่าอยู่ทางซ้ายยังพูดยากเลยไม่เห็นหรอ
มีรับไหม
เกมที่เราได้แชมป์
บอกเขา อ๋อเออเออ
เออเราก็แจ้งกันเต็มที่ในหลุมในหลุมมันก็ยากยังยากเลยมันยาก
จะในลุ่ม
ที่ยังไม่คุยกันได้ไงยาก
ในลุ่มไหม
บางทีมันเป็นคำพูดที่มันอธิบายยากอะนะวะ
ไอปันชั้นชั้นหนึ่ง
ถ้าผมเข้าใจแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ต้องจำเป็นต้องคุย ว่า
แต่ประเด็นเขาก็เรียนรู้ไวอ่ะ
สองตัวสองตัว
เออก็ได้อยู่
แต่มันยากอะถูกปะ
เออก็ยาก มันจะมีคำพูดหนึ่งที่แบบ
waypoint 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 หนึ่งมาสองหนึ่ง
อารมณ์แบบ เอ้ย
Second floor
อธิบายไงดีวะให้เขาไฟกันให้เสร็จก่อนดีกว่า
ไม่กินกะเพราหมูกรอบอ่ะ กรอบ
ชั้นสอง โดน
ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยอยู่ชั้นหนึ่งบ้างเมื่อกี้
โอ้นอกแล้ว เวทกูมาแล้วกูมาแล้ว
ได้
ชั้นหนึ่งไหม
ชั้นสอง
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 second floor
มี
เน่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 
เน็ตเน็ตเน็ต
เนี่ยเนี่ย มีแฟดอยู่นะแฟดแฟดแฟดอยู่ข้างหลังได้ ก็คือ
ระเบียงระเบียง
ระเบียงระเบียงระเบียง โดดลงโดดลง
อืด
จางกูจะ
มีพี่คนหนึ่งตอนที่ทำตอนที่อยู่อีดูอะตอนนี้ไปเล่นให้ทีมมาเลย ไปเล่นให้ซีเคทน่าจะรู้จักอยู่แล้วมั้ง
พี่โบว่ามันเป็นอยู่แล้วทุกทีมถูกปะ
อะไรนะบอล
มันเป็นอยู่แล้วทุกทีมถูกปะแบบ
เป็นอะไร
แบบมันยังไม่ลงตัวพอช่วงแรกแบบมาเล่นด้วยกันใหม่
มันก็ธรรมดา
ธรรมดาใช่ใช่เหมือนแบบเออ
ก็ได้ธรรมดาไม่ใช่เหรอเออ
ขนาด
มาร์ค
คือแบบทีมเก่าเล่นแบบกันเป็นปีๆอ่ะกว่าจะลงตัวอันนี้เพิ่งรวมกันได้ไม่ไม่ถึงไม่ไม่กี่เดือนเอง
มาสอง สามตัวมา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 
มันก็ยากอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
และอีกอย่างไอ้อยาก อยากกลับไปเล่นตำแหน่งที่ตัวเอง
มากวันมากวัน อู้
แล้วกลับกลับไม่ได้เหรอ
เออ
เฮ้ยใส่ความ
เอ้ย no
อะไรนะ
แล้วแล้วมันกลับไปเล่นตำแหน่งตัวเองไม่ได้เหรอ
เพื่อนมันยังยืนยิงเลย
ไม่ได้มันไม่มีใครเล่น ไอ จี แอล เป็นเลย
อ๋อ
แต่คืออารมณ์ ไอ จี แอล
เอา eaddy ไปเล่นไหมอยู่แล้ว
ไป
มาสอง
อ่ะ ไป
แต่ก็มีแต่ก็มีเด็กๆคอยเสริม
โอเค
โอ้
ใช่ฮะ
ต้องเขาเรียกอะไรวะ
ก็บอลไงก็ไอคิวเออ
ถูกแล้วอันนี้ก็ถูกแล้วถูกแล้วเออ
สามตัวสามตัว three
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาแล้วมาแล้ว
จะใช่จะช่วยทุกคนมันต้องช่วยกัน
ช่วยกัน ใช่ช่วยกันแล้วก็มีคนตัดสิน
อ่า
ใช่
ใจคนหนึ่ง อันนี้เวลตันเลยปะเนี่ย
เวลตันหมดเลยเว้ยอันนะ
ไม่
โอ้โห
กูไม่เคยเล่นเลย
เออ
ไอ้ปื้มเล่นทุกวันยังไม่เวลตันเลยนะเว้ย
มันมีมันมันมีแค่ตันอันเดียวก็คือแบบมันมีอันนึงที่มันง่ายสุดหรอปะ
ไม่รู้อ่ะ
ที่มันอะไรยิงยิงอะไรทักอย่างเนี่ย
เหี้ยแต่อันนี้อันนี้เวลตันเลยนะไอ้ปื้มมันยังไม่มีเวลตันเลยนะ
มาหน้ามีตัน
อ่าอเล็กออนไม
ใช่เหรอ
เออ
มา
User joined your channel.
มึงเล่น Sophiya ได้เหรอ
โอเค
ใช่ใช่
เสือกไอ้เหี้ย
ดู
ไม่ต้องเสือกไอ้นาย
มาสี่โอเค
ไม่ต้อง สารแหน่
Hi hi hello
ไม่ต้องสาร
Hello hello
Nice to meet you.
You can you can say you can say hello ไอ้หน้าฮีดิน
Nice to meet you.
hello
No no don't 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 say don't say don't say.
Hello Anahi.
<laughs>
<laughs>
Hey see bro.
ไปไงไปไปแกส้นตีนกูไป
Why
เออ
กูจะตื่นไม่เล่นแล้ว เวลานี้ก็หากินเลย
ตื่นสายยังอ่ะ
นอนดึกเลยเด็ก
นากู
เขาบอกเขาบอกรูปห้าคิวเว้ยรูปหมวกกับเจ็ดคิวก่อน
อุ้ย แสดงว่าตันหมดแล้วทุกอันนี่ว่า
ตันหมดแล้วไอ้เหี้ย
อืมโคตรเก่งเลยว่ะ
น็อก กูน็อก
โอ้
โอ้ยยังทำไม่ได้เลย
โอ้
โอเค I want to what you pay
ทำไมมันแสบตาจังวะมึง
เออ แบบนี้เลยแสงแม่งแยงตา สายตาที่แทงใจ
ตามโจร
อะไร
ทำไมรอดอีกแล้วเหรอ
ฮะอะไร อะไรครับคุณคอนเน็กซี่ แค่เล่นทำก่อนนี่
เกมน่าจะหาย
ผมไม่ได้เล่นกับคุณแม็กซี่โคตรนานอย่างนี้เลย
โอ้โหรอดอย่างนี้แล้ว
แชมป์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 โปรลีกแล้วก็ลืมแล้ว
เฮียครับ
ตังแล้วก็ลืมแล้วอย่างนี้นะ
ไม่ได้ตีมเฟสหรอ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ stream แม่งติดลิขสิทธิ์เหี้ยแล้วน่าเบื่อ
เพลงไง
เออแล้วแม่ง stream ไม่ได้เว้ย
เพลงไทย
งงนะเว้ยไอ้เหี้ยแล้วแบบ
เอาอาไม่ได้เป็น partner เหรอ
ไอ้
เย็นลูก
แรกโอ้โหยุคแรกๆตอนไปแข่งทีมแรกๆเลยมั้ง อยู่ยุคแบบ กำลังเกิด
แต่เมื่อแต่เมื่อก่อนเออแต่เมื่อก่อน Facebook มันแบบว่า
ไอ้แก๊งอีลูอะ แต่อยู่ยุคนั้นมันมันสบายสุดแล้วยุคนั้นอะมันยังแบบยังไม่ขนาดเนี้ย
ล่ำซ้ำเลยล่ำซ้ำเลยล่ำซ้ำเลย
แล้วไปแข่งที่จีนอะไปแข่งตอนที่เหมือนกันไปแข่งเหมือนตอนที่กูไปแข่งเนี่ยไปแข่งตอนที่มันต้องกักตัว แล้วไปแข่งไอ้แค่แล้วคือมันก็ stream ไม่ได้อะไรไม่ได้ใช่ปะล่ะแล้วแม่งก็แบบ กฎมันก็แบบมีเมียใหม่ต้องทำแบบยอดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาเงี้ยก็
แล้วเขาไม่เข้าใจเหรอเขาไม่เข้าใจเหรอว่าเราว่าเราแข่งเราเรายื่นไม่ได้เหรอ
ยืนได้
เออ
เอ้ย
ด้วยตอนแรกอ่ะคิดว่าคิดว่ามันอ่ะไอกลับไป
nice
stream ทัน แต่ เขาเรียกที่อะไรวะมันไม่มีไฟกลับเลย คือ ไม่ใช่มีไม่มีไฟกลับดิตอนแรกไปถึงสนามบินนะนะเก็บของนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วไปถึงสนามบินเสร็จเสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ แม่งแม่งไม่ทำบัตรที่อะไรไม่รู้อะประเทศจีนต้องใช้บัตรที่อะไรไม่รู้อะเพื่อเข้ามาเอ้ยไม่ใช่จีนดิ
แล้วไปจีนเล่นเฟสไม่ได้เลยฮะ
เล่นได้ใช้ วี เอส พี เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศประเทศไทยแม่งเหี้ยตรงที่ว่า อ่า
เรียบร้อย
<laughs>
ตรงที่ว่าเวลาเราไปต่างประเทศใช่ปะถ้าเราจะเข้าประเทศไทยอ่ะเราต้องกรอกใบเปลี่ยน
ไม่ยาวเลยเดี๋ยวว่าอย่างเงี้ย
พอถึง ยาวเลยก็ต้องทำใบรับรองพอก็ต้องแบบไปแทงจมูกใหม่ไปเอาใบรับรองแหละว่าไม่เป็นโควิดอะไรประมาณเนี้ย
ไม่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 ทางจมูกได้ปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็จะเข้าเวนั้นอย่างเดียวเลย ไม่เปลี่ยนจริงๆ
เขาบอก eaddy เป็นคนดีนะ
ดีไม่ห่างเหิน
เดีไม่ห่างดีดีไม่ห่างเหินไอ้สัตว์ดีอย่างเดียวอะ
แน่นอน
แต่มีมี ดีสองอย่างอะด
left side left side second floor เออไปดิ
ี ไอ้สุวิยาไม่เก่งไว้
เอออะไรอเล็กอเล็กคอไอ้น่ะไอเด็กเฮียไอเด็กเฮีย
ไอ้เหี้ย
เออ
no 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 เด็กดีเด็กดี
เออ
เอาไอเด็กเฮียอ่า meaning hellboy hellboy
เฮลบอย
อย่า hellboy
โหแรงเพลินเลยว่ะ
สุวิยาเขาโหดเขาโหดจังวะ
โหดดิก็บอกไอ้เนี่ยแรงขึ้นง่ายๆเลย
เออ ดูแรงเพลินเลยสัตว์นั่งดูเฉยๆกดนี้โคตรดีเลยกดแบบตายแล้วก็ยังได้แรง
ไม่ คมจัดอะ
เอาเข้าบุรีรัมย์เลยไหม
ไอ้ภูไอ้ภูมึงเนวดิมึงเนวดิเอาเอาเอากูเข้าตีแทน ไม่ขับด้วยพาจริงจังด้วยไอ้สัตว์
โอ้โหกูบอกเลยจับวางปาไฟไล่ขวาเพื่อให้ไปอยู่ซ้าย
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ยะเปล่าหรอก
เอ้า
สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่
มันล้านเลยสัส
ไอ้สักเอ้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย เฮ้ย
อุ้ยเฮีย
จิกไป
ไอ้เหี้ย แฮกเกอร์
อันอันนี้ชื่อยังแบกแรง
โซฟิยาโนวันโซฟิยาโนวัน
เออเชื่อเชื่อ เชื่อละ
ได้ no one Thailand
โอ้โห
No one the best in the world
<laughs>
ขำเกลื่อนด้วยไอ้เหี้ย
เออแบบแบบแบบบทอะไรวะ
บอกไม่ไม่ต้องเสือกไอ้ควายบอก
เออ
<laughs> พูดแค่ไหนสัตว์
แต่พูดถึงถ้าอะไรเขาแบบเข้าใจในภาษาไทยมากกว่านี้
เออมา
น่าจะเก่งนะหมายถึงว่า
เออ
ลาลาลาเก่งเลยอ่ะยัดแม่
แต่เขาก็ต้องเป็นคนแบบไม่ไม่
เออ
โอ้ย
ผู้เล่น
โหน่าชายน่าชาย
โอ้ย
<laughs>
Let's try bro again again
Again again
อะไร
<laughs>
นาฮี
<laughs>
เดี๋ยวชัดป่ะชัดป่ะ
Microphone muted.
เออ
เออชัด
No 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 no
จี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 
ชัดชัด มันยากเว้ยอารมณ์แบบ
Can you
เฮ้ย
can you say Can you unite?
Microphone activated.
เดี๋ยวเรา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 นั่งรอแม่งตรงนี้เดี๋ยวถ้าแม่งขับรถผ่านมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยวิ่งแม่งตรงนี้กันนะ
เดี๋ยววัด
จับวางไม่ถนัดสุดๆอ่ะ
อ่า inside อ่ามักสองหลังรถ
อย่าอย่า
โอเคครับ
ทูทูตัวทูตัว
น็อก
โอ้
one more one more
ชื่อโคตรเฟี้ยว
โอ้โอ้ยอ่ะ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้มาร์ค headshot
แต่ต่อมาต่อไป
หมกแล้ว
ยังยังยัง เออชั่วโมงชั่วโมง
โอ้ โอ้ healing healing
Microphone muted.
โอ้
Microphone activated.
เข้ามาเคมาเข้าเคกัน
เออเดี๋ยววางขอแล้ว เขาหน้าได้แม่งคมๆเลยอ่ะแม่งยิงมาคมๆเลย
ไม่มี smoke ไม่มี
ไป
smoke
ไม่ no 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 in in เออ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว enemy ต่อยแล้วอืม
โอเคโอเค ได้เลยไว้
Wait, wait.
he he ชุบ he ชุบ
โอเค
yeah he need to and we can push
Oh, go, cover me. I'm pushing.
yeah
โอเค
go go ซ้ายหนึ่งมาสอง เวปอนฉิบแล้ว
On my mark.
แล้ว
Maybe.
กูเนต
โอ้โห เหี้ย
เดี๋ยวไม่ตายวะ
ฮะ มันอยู่ตรงมันอยู่ในหลุมอะ
เอาที
หลุมอะ
เออ ไม่ไม่ตายอ่ะ
ออนไม่เนี่ย
โอเค
ขอต้อง ชุบบอลก่อน
ไป
เอาโทรป่ะ
เออ
โพนิ่งโพนิ่งมาสอง
เดี๋ยวรับ
นั่นต้นไม้นั่นต้นไม้อินฟัน
อันนี้ตัวหนึ่งนะเว้ยอ่ะ
โอเคโอเค
สามตัวหนึ่งไอ้เหี้ยแกกูมันสามมาสาม
น้ำมึงน้ำมึงน้ำมึง ซ้ายซ้ายซ้าย Nice.
สองแล้ว
แกแกกูกำลังไปกูกำลังไป
โดนซ้ำอ่ะ
No.
อ๋อ
เออ
แค่นี้นะการสื่อสารไอ้สัตว์ยากชิบหาย
Microphone muted. Microphone activated.
มาร์ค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 สอง one more
คนมองเดินแค่ไหน
อ่า
ได้ได้ได้
โอ้ซ้าย
โอ้โหยิงติดศพ
พอเรารับบ้านขวานะ
Microphone muted.
ไอ้เหี้ยอะไรใช้เสื้อ
วิ่งมาแล้วบ้านขวา
Yo,
สีเขียวด้วยสัส
chat. How to say how to say
มองไม่เห็นเหรอ
how to say uh proning proning.
ใช่ใช่เสื้อสีเขียวมองไม่เห็น
บ้านขวามันดันมาแล้วอะ ต้นต้นไม้นี้เลย
อยากแบบเอ้ยระวังตี
Non non
ไม่น่ามา
non non okay
น็อกตัวหนึ่งขวาสุดเลย
non.
มาหนึ่งเลยในวง มันเป็นขวาเนินบ้านอะ ใช่ปะขวาเอ้ยขวามาแล้ว เดี๋ยวรอดวงแล้ว ตามนี้กลับ อยู่สมองกลางแล้ว น็อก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 
เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ
<coughs> ฮะ
โดนได้ไงอ่ะ
เปิดโปร ขวาสองตัวนะสมองขวา
เออ
มันน่ามีมอไซค์อ่ะ
Microphone muted.
ไปบ้านตัว ตามกราฟเขียวเลย
ความยาวปะ
ดักบ้านให้นะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยโอ้โหมีคนอยู่ในหลุมหลุมที่อเล็กมาเลยสองตัว
เฮ้ยขวายิงบอลว่ะ รอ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 มันขึ้นเนินขวาไปแล้วนะ นอกวงตรงเนี้ย
ได้ไม่นานหรอก
ต้องรอไปนึงมันจะลงไปได้หลุมเราอะ
เออมันอยู่ได้มันอยู่ได้ไม่นานหรอก
ไม่ผม
ต้นไม้ mark สี่ ยิงฟรีนะ mark สี่อ่ะถ้าหันแง้มแง้มดูได้ปะ
ไม่ได้เลยมันติดขวาต้องปิดขวาก่อน
Microphone activated.
แค่มากันไม่ให้มันเดินขึ้นมา เฉยๆแต่อามกลับไปช่วย
Microphone muted.
What language is Thailand? What position do you play in Q C?
หมาย ถึงการให้อาร์มเหรอ
Uh, I play I G L,
มา กันมัน mark สี่มันมาไงแต่เดี๋ยวกลับไปเดินเนินไม่
I G L, uh, attacker.
ได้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 ตอนนี้สบายมากแค่เราปิดขวาเฉย
โอเค
ปิดขวาเสร็จสบายแล้วได้ทั้ง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันขึ้นมาแล้ว
เดินขึ้นเหรอ
เออ
Microphone activated.
ตอนมีมอไซค์ว่ะ
Microphone muted.
If leaving Q C,
เจ็บมาก
uh, I'm not. I'm not leaving.
อ่า น็อกตัวน็อกตัว
Microphone activated.
แต่วนขึ้นไปเล่นซ้ายนะ
ซ้ายทิ้งมาแค่ตัวเดียว
โลแล้วตัวบ้านตายแล้วตัวบ้านตายแล้ว
ตายละ สองสี่สองสี่ ต้องคลายตัวเศษ เอ้ยไม่ใช่เศษตีมันนะ
น้องก็น้องก็
สองตัวในไกลอ่ะ
เออหน้ามาตัว คนแรกหน้าแรกหน้า
ถ้ามาเอาตัวนั้นได้เราแชมป์แล้ว บอกเลย แชมป์จริงๆอ่ะเราแชมป์แชมป์เลย
บอลน่าจะเอาได้
พอจะสุดท้าย
อีกอีกสองตัวไหนเนาะ
ในหลุมเลยโง่ๆเลย
Mark.
โง่สองตัว
Microphone activated.
ลังรถลังรถ Mark.
Microphone muted.
Am I Muslim? No. Yo, what's up? I I'm good. Dude. How, how are you doing? What What do you like in Thailand? Uh, I like
ถ้าขับรถจริงๆเหรอไอ้สัตว์
I like uh I don't know, dude. Uh, I I I never really you know go to Thailand yet.
ขับรถแม่งอารมณ์แบบเป็นเป้านิ่งอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ขับรถวงนี้แม่งอารมณ์แบบเป้านิ่งจัดอะ
อะไรของพี่ครับ
ความพยายามความพยายาม
แค่เล่นยากใช่ไหม
Microphone activated.
เอ้ยช้ำว่า
ใช่ครับทีมงานพาแรงทีมงานพาแรงเนาะ
Microphone muted.